จากผลการสำรวจของหลายองค์กร พบว่า สิบ อันดับตำแหน่งงานที่ต้องการในอนาคต มีดังนี้ หนึ่ง ผู้เชี่ยวชาญด้าน AI และ MachineLearning เทคโนโลยี AI และ MachineLearning กำลังมีบทบาทสำคัญในทุกภาคส่วน ส่งผลให้ความต้องการบุคลากรที่มีทักษะด้านนี้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผู้เชี่ยวชาญด้าน AI และ MachineLearning มีหน้าที่พัฒนาและประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ เพื่อแก้ปัญหาและปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงาน สอง ผู้เชี่ยวชาญด้าน Sustainability ความยั่งยืนเป็นประเด็นสำคัญระดับโลก ส่งผลให้ความต้องการบุคลากรที่มีทักษะด้านนี้เพิ่มขึ้น เช่นกัน ผู้เชี่ยวชาญด้าน Sustainability มีหน้าที่พัฒนาและดำเนินโครงการเพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม สาม ผู้เชี่ยวชาญด้านธุรกิจอัจฉริยะ ธุรกิจอัจฉริยะ SmartBusiness คือการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพการดำเนินงาน ส่งผลให้ความต้องการบุคลากรที่มีทักษะด้านนี้เพิ่มขึ้นเช่นกัน ผู้เชี่ยวชาญด้านธุรกิจอัจฉริยะ มีหน้าที่พัฒนาและประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานของธุรกิจ สี่ นักวิเคราะห์ความปลอดภัยข้อมูล ภัยคุกคาม ทางไซเบอร์มีความรุนแรงมากขึ้น ส่งผลให้ความต้องการบุคลากรด้านความปลอดภัยข้อมูลเพิ่มขึ้น เช่นกัน นักวิเคราะห์ความปลอดภัยข้อมูล มีหน้าที่ปกป้องข้อมูลของบริษัทหรือองค์กรจากการถูกโจมตี ห้า วิศวกรเทคโนโลยีทางการเงิน เทคโนโลยีกำลังเข้ามามีบทบาทสำคัญในภาคการเงิน ส่งผลให้ความต้องการบุคลากรด้านนี้เพิ่มขึ้นเช่นกัน วิศวกรเทคโนโลยีทางการเงิน มีหน้าที่พัฒนาและประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพการดำเนินงานของภาคการเงิน หก นักวิเคราะห์ข้อมูล ข้อมูลเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่ามหาศาล ส่งผลให้ความต้องการบุคลากรด้านการวิเคราะห์ข้อมูลเพิ่มขึ้นเช่นกัน นักวิเคราะห์ข้อมูล มีหน้าที่รวบรวมวิเคราะห์ และนำเสนอข้อมูลเพื่อสนับสนุนการตัดสินใจทางธุรกิจ เจ็ด นักวิทยาศาสตร์ข้อมูล นักวิทยาศาสตร์ข้อมูลเป็นบุคลากรที่มีความรู้ และทักษะด้านวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ สถิติ และคณิตศาสตร์ มีหน้าที่พัฒนาและประยุกต์ใช้โมเดล และอัลกอริทึมทางสถิติ เพื่อวิเคราะห์ข้อมูล แปด วิศวกรหุ่นยนต์ หุ่นยนต์กำลังเข้ามามีบทบาทสำคัญในหลายภาคส่วน ส่งผลให้ความต้องการบุคลากรด้านนี้เพิ่มขึ้นเช่นกัน วิศวกรหุ่นยนต์มีหน้าที่ออกแบบพัฒนาและสร้างหุ่นยนต์ เก้า ผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องจักรกลการเกษตร การเกษตรกำลังเข้าสู่ยุคแห่งเทคโนโลยี ส่งผลให้ความต้องการบุคลากรด้านนี้เพิ่มขึ้นเช่นกัน ผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องจักรกลการเกษตร มีหน้าที่ออกแบบพัฒนาและติดตั้งเครื่องจักรกลการเกษตร สิบ ผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลสุขภาพ ประชากรโลก มีแนวโน้มที่จะมีอายุมากขึ้น ส่งผลให้ความต้องการบุคลากรด้านการดูแลสุขภาพเพิ่มขึ้น เช่นกัน ผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลสุขภาพ มีหน้าที่ให้บริการด้านการดูแลสุขภาพแก่ผู้ป่วย นอกจากนี้ยังมีอีกหลายตำแหน่งงานที่กำลังเป็นที่ต้องการในอนาคต เช่น ผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดดิจิทัล ผู้เชี่ยวชาญด้านอีคอมเมิร์ซ ผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดคอนเทนต์ ผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ เป็นต้น อย่างไรก็ตามการจัดอันดับตำแหน่งงานที่ต้องการในอนาคต อาจเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ เช่น การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ และการเปลี่ยนแปลงทางสังคม